เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บ
ระวังนะ
นี่ เอาเป็นว่าข้าจับเองแล้วกันนะข้าเดินของข้าทุกวัน
แก่เราก็งี้แหละป่าเอ้ยก็สะดุดอ้า
นั่น นี่
ก็หลงทำไงล่ะ ว้ายนี่ไงป้านี่คืนนี้ฉันว่านะมีลิเกแน่นอนเลยอะ
นี่แกอะไรวะ
เอ้าก็ลิเกตอนนางเมรีขี้เมาขี่ม้านิลมังกรตามล่าหาผัวไง
ข้าไม่เคยได้ยินเลยลิเกตอนเนี้ยข้าไม่เคยได้ยินเลยเมรีที่ไหนมันถามหาผัว
นี่
แต่
เห็นคุณปริญญาไหม
นี่ไงนางเมรีอะ
แต่งชุดดอกซะขนาดนั้น
หัวเราะอะไรกันอ่ะฉันถามว่าเห็นคุณปริญญาไหม
เอาตามหาทำไมเหรอคะ
มันเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของแก ฉันถามก็ตอบมาคุณปริญญาอยู่ที่ไหน
เจ้านายปริญญาไม่อยู่หรอครับ
เอ็งมึงไปไหน
ออกไปข้างนอกกับนายเทียมแล้วก็คุณมยุรีครับ
อ้าว
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะครับ
อะไรนะ มายุรีออกไปกับคุณปริญญาอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องครับฟังไม่ผิดครับเพิ่งออกไปสักครู่นี้เองครับ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆนะครับ
รู้มากเลย เหรอเนาะ
น่าเอ็นดูอะไรของแกฮะ
เอ้าก็คุณมายุรีนะครับโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวคิดดูนะครับขึ้นเรือขึ้นไม่ไหวครับเกือบตกลงมา
โอ้
โชคดีครับได้นายปริญญาช่วยไว้ทันโอ้โหแต่จังหวะที่ช่วยไว้นะครับเนี่ยหน้าเนี่ยประสานกันเลยหน้าแทบจะติดกันแล้วครับ แม่เจ้านายผมเนี่ยไม่เบาเลยนะครับดูแลคุณมายุรียิ่งกว่าคนรักกันอีกนะครับ
โอ้ย
พอได้แล้วหัวเราะอะไรกันอะ มีอะไรไปทำก็ไปไปไป
อาจารย์ค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้นะ
ไปไปไหนดีนะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปดูลิเกไม่ทันเนาะเพราะขี่ม้านิลมังกรตามล่าหาผัว
ไป
นางมยุรี กลับมาเมื่อไหร่ ก็ตายแน่
เมื่อก่อนหลวงปู่นาคเนี่ย ท่านเป็นพระที่คอยเทศนานักโทษประหารก่อนที่จะถูกบั่นคอ ดังนั้นหลวงนฤบาลตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับท่านมาโดยตลอด
เป็นศัตรูกับพระ หลวงนฤบาลนี่ช่างไร้กาจจริงๆนะคะ
วัดเก่าทรุดโทรมขนาดนี้เนี่ย จะมีพระอยู่เหรอครับ
นั่นน่ะสิคะ นี่มันวัดร้าง
เฮ้ยหยุด
พวกเองเป็นใคร ข้าถามว่าพวกเองเป็นใคร
พวกเรามาดีนะ มาจากบางละมุงนู่น
แล้วมาทำไมวะ
เรามาหาหลวงปู่นาค
หลวงปู่นะ เฮ้ย แล้วทำไมเพิ่งมาหาเอาป่านนี้วะ
นี่หมายความว่ายังไง หลวงปู่นาค ท่านไม่อยู่นี่แล้วเหรอครับ
อยู่สิ ทำไมจะไม่อยู่วะ
ถ้างั้น ช่วยพาเราไปทีเถอะ เรามีเรื่องสำคัญจะเรียนท่าน
<laughs> ได้ ข้าพาไปได้ แต่ข้าไม่รู้ว่า ท่านจะรับฟังพวกเองหรือเปล่านะ
อ้าวท่าน
นี่ เขาพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันคะ
เรารีบตามไปเถอะ ไปแล้ว
อ๋อนี่ แล้วหลวงปู่นาคอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่ไงหลวงปู่นาค อยู่นี่ไง
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ถ้าพวกเอง คิดจะมาขอให้ท่านช่วยแล้วก็ มาช้าไปแล้วเว้ย หลวงปู่ท่าน มรณภาพไปแล้ว
อะไรนะ หลวงปู่นาค มรณภาพไปแล้วเหรอ เทียม ทำไงดีครับเนี่ย
แล้วหลวงปู่นาคเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาบ้างไหม
เองจะถามทำไมวะ
หลวงปู่เป็นพระผู้ประเสริฐนะ ถ้าท่านมีลูกศิษย์ลูกหา ผู้นั้นคงได้รับการถ่ายทอดวิชาและความดีเอาไว้มากโขบางทีอาจจะช่วยพวกเราได้ ว่าไงล่ะ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาบ้างไหม
นี่ หลวงปู่ท่าน มีลูกศิษย์อยู่คน แต่มันหันไปฝักใฝ่ในไสยดำ หลงไหลในอวิชชา หลวงปู่ท่านเลยโกรธมาก เลยไล่มันออกไป ไม่ยอมยกโทษให้มันอีกเลย
แล้ว ลูกศิษย์คนนั้นอยู่ที่ไหน
ไม่มีใคร พบเห็นมันมานาน จนกระทั่ง มันรู้ข่าวว่า หลวงปู่ท่านมรณภาพ มันถึงกล้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขออโหสิกรรม
ทำไมลุงถึงรู้เรื่องเขาดีนะ
ข้ารู้ดี รู้ดียิ่งกว่าใครทั้งนั้น
เฮ้ย
คนจะพาน มารจะเกิด เจ้าคือผู้ถือฤกษ์แห่งผู้บริบาล
นี่ลุงพูดถึงเรื่องอะไรครับ ลุง ลุง
เดี๋ยวก่อนสิครับลุง
อาว่าไม่ต้องตามแล้วล่ะ เมาจนพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
จงจำเอาไว้เถิด คนจะพาล มารจะเกิด เจ้าคือผู้ถือฤกษ์แห่งผู้บริบาล
คุณลุงคะ รอกันค่ะ
คุณยุรี
คุณลุง
คุณยุรี
ไปค่ะ
หนู
ยุรี
หนู
คุณลุงคะ คุณลุง คุณลุงคะ หายไปไหนแล้วอะ
คุณยุรี คุณยุรี อย่าเข้าไปนะครับ เขาเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะเขาอาจทำร้ายคุณได้นะ
เขาไม่ทำร้ายฉันหรอกค่ะ ฉันจำได้แล้วว่าเขาคือใคร คุณลุงคือพระรูปนั้น ศิษย์คนเดียวของหลวงปู่นาค ฉันจำได้แล้วค่ะ
อะไรนะแม่หนู ไอ้หมอนั่นเหรอศิษย์หลวงปู่นาค
ใช่ค่ะ
คุณยุรี คุณแน่ใจเหรอ คุณอาจจำคนผิดก็ได้นะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ฉันจำได้จริงๆ คุณลองดูของพวกนี้สิคะ
นี่มันของไสยศาสตร์ทั้งนั้นเลย
ศิษย์ ที่หันไปฝักใฝ่ทางไสยะ หรือว่า อาจเป็นเขาจริง
ใช่ค่ะ เรารีบไปหาเขากันเถอะค่ะ
ๆคุณยุรีเดี๋ยวก่อนครับ
แม่หนู
คุณยุรี
พวกเองจะทำอะไร
คุณลุง
พวกเองจะทำอะไร
คุณลุงคะ พวกเรามีภัยหนักหนา ขอคุณลุงช่วยเมตตาช่วยเหลือพวกเราด้วยเถอะนะคะ
ข้าช่วยพวกเจ้าไม่ได้หรอก กลับไปเสีย
คุณลุงคะ แต่คุณลุงคือศิษย์คนเดียวของหลวงปู่นาค คุณลุงคือคนเดียวที่จะช่วยพวกเราได้นะคะ
ข้าไม่ใช่ศิษย์แห่งหลวงปู่นาคอีกต่อไป ข้าช่วยอะไรพวกเจ้าไม่ได้ กลับไปเสีย บอกให้กลับไป บอกให้ไป อย่ากลับให้ข้าเห็นหน้าอีก ไปสิเว้ย